Popping trips to Puerto Rico. Say the word and we go. You can be my flica. Girl, I'll be a flica.
ก็กลับมาพบอีกครั้งกับรายการ StyleGuu EP ที่
29 แล้วนะคะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณท็อป
ที่ไหนก็ได้โตแล้วไม่ใช่สิ
เอ
เราอยู่ที่จุฬานะครับ
อ
เราอยู่ที่ Queen จุฬาคาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่สไตล์อเมริกันย้อนยุค
ใช่ก็คือว่า
60 70 อะไรประมาณนี้
เป็นคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้นะครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริง
อ๋อ
ใช่เพิ่งเปิดเดือนที่แล้วนี่เองใช่ก็
เดือนที่แล้วเหรอ
ใช่ประมาณนั้นแหละครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้แขกรับเชิญจะเป็นใคร ได้ข่าวปะเนี่ย
แต่ ไม่ได้ข่าวแล้ว แต่แขกรับเชิญวันเนี้ย เป็นสาวสวยอีกแล้ว เป็นสาวสวยย่านเสือใหญ่รัชดา
เฮ้ย
อยากเจอแล้วหรือยัง
อย่างอื่นใหญ่ปะ
ฮะ
อย่างอื่นใหญ่ไหม
หัวใจใหญ่ใหญ่ใช่
อ๋อหัวใจอ๋อโอเคครับก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ
ใช่ว่าเป็นใคร
เขารออยู่ในร้านแล้วตอนเนี้ย
ใช่ตามมาเลยไป
สวัสดีครับ
ก็กลับมาพบกับแขกรับเชิญ EP ที่29นะครับชื่ออะไรครับ
ค่ะชื่อมีนนะคะตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะคะปีสี่ค่ะ
โอ้ ไม่เอาจะไม่พูดจะไม่บอกใครว่าหนูเป็นรุ่นลูกถ้าพี่นั้นบอกไปขยับเข้ามาอีกนิดขยับเข้ามาชิดเพราะไม่อยากติดคุกแอบหลงรักหนูหมดใจไม่เอาจะไม่พูดจะไม่บอก
สถานะหัวใจตอนนี้เป็นไง
ก็ตอนนี้ก็มีคุยคุยอยู่ค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยตอบแบบดาราเวอร์
แล้วปกติเนี่ยคาเฟ่เนี่ยชอบมาเที่ยวแบบคาเฟ่อะไรแบบนี้ไหม
ก็ชอบนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ชอบไปร้านเหล้ามากกว่า
ไปร้านเหล้าเนี่ยเรามีจุดประสงค์อะไรที่เราไป
ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะนอกจากไปหาผู้ชาย
นี่ตรงๆดีมาก
ได้บ้างไหมครับ
เออ
<laughs> หมายถึงว่าเออได้พูดคุยอะไรเงี้ยเออ
ก็มีได้บ้าง
อ๋อ
อ๋อก็มีได้บ้างโอเค
มีงงงไปนิดนึง
เออ
แล้วเมนูที่สั่งวันเนี้ยสั่งอะไรไป
สั่งเป็นโกโก้ปั่นไปค่ะปกติก็ชอบทานอะไรแบบของดำอะไรอย่างนี้
เออ
ชอบของดำด้วย
ผ่านนะ เดี๋ยวมาดูเมนูของผมและ น้องมีนคุณท็อปว่าสั่งอะไรกัน
เดี๋ยวมาดูนะคะ
Carry me away to his castle, where we will live happily ever after.
My fairy grandma warned me Cinderella's story only ended in a bad divorce. The prince ain't sleeping when he takes his sleep.
เอาละครับเรามาพบกับเมนู เราจะให้น้องมีนชิมว่าเมนูที่สั่งเป็นยังไง
ชิมเลยนะคะ
ชิมเลยนะครับ
รสชาติเป็นไงครับ
เข้มข้นค่ะอร่อย
คนเลยกำลังดีเลย
กำลังดีค่ะ
โกโก้ปั่นนะครับ
ให้กี่คะแนนเต็ม10
8ละกัน
อืม
ส่วนของผมก็เป็นชาเขียวปั่นนะครับคือเป็น
จริงปะเนี่ย
ใช่ครับเป็นเมนูที่คุ้นเคยกันดีทุก EP ต้องกินนะชิมไปดู
ใช่เหรอ
คือโอเคเลยกำลังดีไม่หวานเกินไป หอมหวานละมุนและมีวิปครีมอยู่ข้างในด้วย ผม
ส่วนเมนูของน้องท็อปนะครับเป็น ช็อกโกแลตมิลเชคส่วนเมนูของน้องท็อปนะครับเป็น ช็อกโกแลตมิลเชคข้างบนเนี่ยจริงๆจะเป็นวิปครีมเยอะแล้วก็จะมีเชอร์รี่แต่ว่าผมดูดเหลือแค่นี้แล้ว ซึ่งมันก็หอมช็อกโกแลตแล้วก็ได้กลิ่นนมโอเคผมให้9เต็ม10
นี
อร่อ่ย
แล้วนี่
อันนี้เป็น
อะไรครับ
แพนเค้กครับแพนเค้ก
แพนเค้กเหรอ
มันเป็นแพนเค้กชื่อเมนูคือ Queen Sweet มันจะเป็นแพนเค้กที่มีกี่สีอ่ะ5 สี
สีสันสีรุ้ง
ใช่
เดี๋ยวให้รับเชิญชิมให้ดูเลยครับ
แล้วก็มีไอศครีมท็อปปิ้ง3รสชาติ
ต้องมีอ่ะ
นี่ฮะ
จริงๆมันต้องมีน้ำผึ้งด้วย
น้ำผึ้ง น้ำผึ้งราดด้วยครับชอบไหมน้ำผึ้งอ่ะ
อ๋อนี่
อ๋อโอเคนะชอบนะโอเค
เราจะมารา ดโชว์นะคะ
ดูครับดูให้เรียบ โอ้ชอบกินน้ำผึ้งไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบนะ
นี่
ยั่วยั่วบดบด
บดบดยั่ว
มาดูน้องมีนชิมครับ
ๆเอาธงออกกันไหม
อันนี้เอาก่อนครับโอเค
อ่า
โอ้ย เหมือนดินน้ำมันเหมือนกันนะ
น่ากินมากอ่ะ
มันกินได้ใช่ไหมคะ กินได้เนาะ
มันดูเหมือนเนี่ยมันกินกับ ไอศครีม
เราจะลองกิน
นะฮะ
ครับปึ๊บ
อืม รสชาติเป็นไงฮะ
อืมอร่อยมากค่ะ
แล้วลองชิมพร้อมคู่ไอติมดู
มีทั้ง rainbow สตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลต
หอมแป้งเขาหอมมาก
นิ่มปะแป้งนิ่มปะ
นิ่มมากค่ะ
นิ่ม เออ ตอนนี้คือพิธีกรก็น้ำลายไหลแล้วนะฮะ
พิธีกรก็รอกินอยู่เนาะ เป็นไงฮะ
อร่อยค่ะไอติมก็อร่อย
ให้กี่คะแนนเอ่ย
ให้10เลยค่ะ
เฮ้ยเต็ม 10ว่า
10 เต็ม10
เชย
มันต้องเด็ด
เชย
มันต้องเด็ดจริงๆ
ชิมสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตให้ดูหน่อยครับว่ามันแตกต่างกันไหมรสชาติเออ
อืมมันก็ต้องแตกต่างนะ
ไม่น่าถามอ่ะ
<laughs> หมายถึงว่าอร่อยกันแตกต่างกันมากแค่ไหนอะไรเงี้ยเออ
อืม อร่อยค่ะอร่อย
อืม ชอบรสไหนสุดอันเนี้ยสามอันเนี้ย
ชอบทุกรสเลยแต่ว่าชอบช็อกโกแลตมากกว่า
อ๋อ
ชอบของดำมาที่น้องบอก
ที่บอบอกชอบของดำนะฮะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวพิธีกรขอตัวไปกินก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ตัวเอากลับบ้านก่อน
หิว ฮะ
ใช่ครับผม เจอกัน เออโอ้โหต้องบอกเลยว่าน่าเสียดายจริงๆครับหมดเวลาแล้วครับสำหรับ EP นี้นะครับ
หมดเวลาแล้วเหรอ
หมดเวลาแล้วครับ
เสียดายอ่ะ
ก็เดี๋ยวมาถามความรู้สึกน้องมีนนะครับว่ารู้สึกไงกับ ที่ได้มากินที่ร้านนี้
ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้ บรรยากาศดีแอร์เย็นแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขนมอร่อยค่ะ ของที่นี่ก็อร่อย
การเดินทางไงยากหรือง่าย
ไม่ยากเลยนะคะนั่ง MRT ลงสถานีสามย่านแล้วก็เดินตรงมาเลยค่ะหรือไม่ก็จะมีวิน มอไซค์อะ
ใช่
แต่ว่าเรานี้เดินมา
วินดีเซลป่ะครับ
ค่ะใช่ เดินก็ไม่ไกลนะคะแต่แนะนำอย่าเดินดีกว่า อย่าเดินดีกว่า อย่าเดินดีกว่า
ไม่เกิน800เมตรถ้าเดิน
อ๋อก็
หรือ600เมตรว่าจำไม่ได้แล้ว
อ่า งั้นก็มาแจกวาร์ปน้องหน่อย
เฮ้ย
วาร์ป
เป็นเล่น
เออ
แจกวาร์ปหน่อยครับไม่เฟซก็ได้หรือว่าเป็น IG ก็ได้
อ่า
เป็น Facebook นะคะ MEEN_AVA ค่ะ
IG ได้ไหมหรือว่าไม่เอา
IG เหมือนกันเลยค่ะชื่อเหมือนกันเลย
อ๋อเหมือนกันเลยนะ
ขึ้นให้ข้างล่าง
มีอะไรจะฝากผลงานไหมครับให้ ทางบ้านติดตามผลงานที่ละครที่ไปเล่นมี on air อะไรอย่างงี้
ตอนนี้ก็ไปเล่นหลายเรื่องจำไม่ได้แล้ว
อ๋อจำไม่ได้หลายเรื่องนะอ๋อโอเคมีอะไรฝากไหมคุณท็อป
<laughs> ค่ะ
ก็เหมือนเดิมฮะ
อะไรเหมือนเดิมอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
นี่
ลากเพื่อนมากดไลค์ทีเมื่อไหร่แบบถ้าช่องถึง200 sub เมื่อไหร่เนี่ยคุณอดัมจะตัด skinhead
กูไม่ได้พูด
เอลวิสมาได้ยินไหมเอลวิสเนี่ย
อ่า
นั่นแหละไม่มีแล้วอ่ะฝากอะไรปะ
ก็ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับกับ
สไตล์ใครไม่รู้
แต่สไตล์กูนี่แหละ
เออ